สวัสดีทุกคนนะคร
ยินดีต้อนัรับสู่
บ
ROV
มาต่อกับเกม ROV นะ วันนี้ก็มาในโหมด แรงค์ 5v5 นะครับ ก็เกมนี้เนี่ยผมหยิบเอา
ศัตรูไป
แอสเซนกานะมาสู้นะครับ ก็ทีมผมนะประกอบไปด้วย มาลอดนะครับ ซิล ทาร่า แวน แล้วก็แอสเซนกานะครับ
In the desert heat.
ก็จะค่อยๆไต่แรงกันไปนะ ซึ่งซีซั่นนี้จะไปสุดที่แรงไหนก็เอาเท่านั้นนะครับ
Life is all
ส่วนฝั่งตรงข้ามนะมีไฮยาเตะครับ มีแลส แล้วตัวอะไรอีกวะ มีลิง มีลิงนะครับ ลิงเป็นป่าฝั่งตรงข้าม มีแก๊กด้วย โอ้โห เดี๋ยวก่อนตนดึงว่ะ แล้วคือแมปนี้หินยังใหญ่อะและหินเยอะเลยนะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ส่วนใหญ่อะ ผมจะเดินติดหินบ่อยมากเลยกับแมปนี้นะครับ แรกๆมาคืองงแมปมากนะ เดินไปทีอ้าว เข้าไปอยู่ในป่าฝั่งตรงข้ามซะแล้วนะ
The weak wither under
อ๋อ แล้วก็
sun.
ฝั่งตรงข้ามนะครับ มีบัตเตอร์ฟลายอีกตัวหนึ่งนะ ซึ่งตอนเลือกตัวมาเนี่ยก็มี story นิดนึงนะครับฝั่งผม แต่ก็โยนมันทิ้งไปแล้วกันนะ ตอนนี้ก็คือเล่นให้ดีที่สุดแล้วกันนะครับ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มาหลอดฝั่งเราก็โดนลิงตบไปใช่ไหมเนี่ย นี่ไง โห ฝั่งตรงข้ามกำลัง ไม่กำลังเราเอาไปแล้วเรียบร้อยนะ Dark Soldier นะครับ
ระวัง Abyssal Dragon
หรือ Dark Slayer เดี๋ยวผมต้องจำมังกรที่เกิดในแมปก่อนนะ ลืมชื่อทุกทีนะครับ เรียกไม่ค่อยถูก โอเค ตอนนี้ผมก็โดนบัตเตอร์ฟลายเก็บไปแล้วนะเรียบร้อย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เปิดมาก็คือโดนคิวแล้ว2ตัวครับ ผมกับมาลอด แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะพลิกเกมให้ได้นะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ถ้าอยากดาวขึ้นก็ต้องใจเย็นๆนะ ข้างล่างมี story ครับ กำลังแย่ง Abyssal Dragon กันนะ ไหวไหม เหมือนฝั่งเรากำลังโดนสู้อยู่ บัตเตอร์ฟลายยืนนิ่งครับ เรียบร้อย เราได้มาหนึ่งตัวนะ นาง ลิง
Watch your step.
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ขอออกของก่อน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ซิลซื้อมาสเตอร์แบรนด์แล้ว อ๋อ เกมนี้ซิลฝั่งผมฟาร์มนะครับ
Life is all
รู้สึกด้านล่างจะมี story กันเยอะจัง อ้าว ลิงฝั่งตรงข้ามโดนตบไปแล้วครับ แก๊ก เอ้า แหม เมื่อกี้ โทษทีเราปล่อยผิด
Watch your step.
ถ้าเมื่อกี้เราปล่อยอีกทางหนึ่งนะครับ ให้โดนแก๊กเต็มๆนะ ทาร่าก็จะไม่โดนแก๊กดูดนะครับ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
เวลาเล่นเราก็จะ มีความ ลนๆนิดนึงนะ
The weak wither under the desert sun.
ขอบใจมากมาลอสที่มาช่วยนะครับ ตรงกลาง บัตเตอร์ไฟมาแล้ว ช่วยเพื่อนก่อน อย่าทำอะไรมาลอดเรานะ คือถ้า ฮีโร่ฝั่งตรงข้ามนะ อยู่กันเป็นกลุ่มอย่างเงี้ย ผมจะชอบใช้ท่าที่2นะครับ เนื่องจากมันจะชิ่งได้สะใจมากเลยนะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
กับเมจตัวนี้นะครับ
Destroyed a tower. An ally has been defeated.
ก็ช่วงแรกๆของเกมนะ ที่เล่นเกมใหม่ๆ ผมจะใช้ วีล่าในการไต่แรงนะ เคยใช้วีล่าแต่งไป
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไต่แรงไปจนถึง แรงคอมมานเดอร์นะครับ แล้วก็ไม่ได้ขึ้นไปอีกเลย <laughs> เพราะว่าตอนนั้นก็เล่นกับเพื่อนนะ ตอนนี้ก็ไม่ได้เล่นแล้วนะครับ
มานาเหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน
ก็ลงมา อยู่แรง
Water
ไดมอนด์มั้งใช่ไหม
in the desert heat.
หรือแรงแพท
An enemy has been defeated.
แต่ตอนนั้นคืออยากได้แรง อยากไปอยู่แรงนั้นสักครั้งอะไรอย่างเงี้ย ประดับพอร์ตหน่อยนะ
Is all just a mirage.
ก็ตอนนี้ เรียบร้อยนะครับ ได้ไปอยู่แรงนั้นเรียบร้อยแล้วก็ไม่ได้ซีเรียสแล้ว
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
พอยุคหลังๆมาเนี่ยผมก็ใช้หลายตัวในการเล่นแรงเหมือนกันนะ อย่าง ตัวนี้นะครับ แอสเซนกาเนี่ยเล่นจนโล่ตันเลย <laughs> ใช้คำว่าเล่นจนโล่ตันก็คือใช้บ่อยมากนะครับ ไม่ใช่เล่นเก่งหรอก แต่ว่า คือได้ใช้บ่อยไง แล้วก็ช่วงนี้ก็ได้เล่นแม็กด้วยนะ แต่คือจริงๆส่วนใหญ่ผมจะเล่นอยู่ไม่กี่ตำแหน่งไง carry ก็นานๆได้เล่นทีนะครับ carry นี่เล่นได้หลายตัวหน่อย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
mage ก็ ที่หยิบมาช่วงนี้ก็จะมีอยู่2ตัวก็คือแอสเซนกากับวีล่านะครับ support นี่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นนะ ป่านี่ไม่ได้เล่นเลยครับ ส่วน fighter ก็จะ ตอนนี้หัดเล่นเรียวมะอยู่ รู้สึกว่า ทักษะการเขาเรียกว่าอะไร skill ของมันน่ะ ใช้ในการหลบหนีได้ค่อนข้างดีนะท่าหนึ่ง แล้วก็แม็กอีกตัวหนึ่งที่พอเล่นนะครับ ตัวอื่นก็ ถ้ายุคก่อนๆก็จะเล่นวีเลสนะครับ
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
เมื่อกี้บัตเตอร์ไฟได้ buff ไปไหม ไปกวนไง ตอนนี้ฝั่งเรานะครับ kill ไปได้8ตัวนะ ส่วนฝั่งตรงข้าม kill ไปได้4ตัวนะครับ1ใน4นั้นก็คือผมนั่นเองนะโดนลิงตบไป
Is all just a mirage.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เหมือนตรงกลางศัตรูจะอยู่เยอะนะครับ จังหวะนี้แหละค่า3เลยอันติเฮ้ยโอ้โหแล้วท่า2มันเด้งมาอะไรไปตรงนั้นเนาะ เอาได้ฮายาเตะเฉย และทันไหม
ถูกส่งออกไปแล้ว
บัตเตอร์ไฟดักเลยจ้านี่ แวนได้ไม่เป็นไรครับ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เฮ้ย ลิง เพื่อนตายหมดแล้วนะ เดี๋ยวเรารอคีปครับ
โจมตี วูคอง
ไปลุย ตีป้อมมันก่อน คีปเดินช้าจังเลยเนี่ยจังหวะเนี้ย ต้องระวังแก๊กดึงครับ นางลิงยังไง อีกทีเดียวเองอ่ะอุ๊ยมานาหมด แม่ถ้าเมื่อกี้มานามีนะก็ สอยลิงได้เลยนะครับ
ไม่อยากจะเชื่อ
เดี๋ยววาร์ปกลับไปเติมมานาก่อน คือถ้าเมื่อกี้มานาเราไม่หมดนะเราสอยลิงได้เลยอะ อ๋อฝั่งเราได้ มังกรนะ
An ally has been defeated.
เนี่ยถ้ามันอยู่จังหวะแบบนี้นะอยู่หลายๆตัวเงี้ย อันติเราจะดีมากๆอ่ะ มันจะเหมาะต่อการใช้มากเห็นไหม ได้ให้เตะไปอีกหนึ่งตัวนะครับได้คิวเพิ่มมาอีก2ตัวแลดยังไง บัตเตอร์ไฟน่าจะโดนด้วยโอ้ยมันชิงไม่ถึงว่ะ ต้องระวังลิงหน่อยเนี่ยลิงอยู่ไหนวะ ผมมาตบไม่ได้ นี่ไงเห็นไหมลิงมาตบ แล้วเราจะหนีไม่ทันนะครับ
For me to return.
เลยได้ตายเพิ่มไปอีกหนึ่งตัวเลย <laughs> แต่ตอนนี้นะครับผมก็คิวได้6ตัวนะตายไป2ตัวแล้วก็ได้ซับมา4นะครับส่วนทีมผมเนี่ยคิวไปได้ทั้งหมด16ตัวนะ
An ally has been defeated.
เดี๋ยวเรามาตีป้อมตรงนี้แล้วกันลิงไปอยู่ตรงนู้นครับ
Shut down.
The weak wither under the desert sun.
แกกะแลสครับนี่ ชิงไปเลยจ้า เรียบร้อย ได้ไหมอ่ะ เฮ้ย และตายไหมไม่ตายเหรอ หนีเร็วจังเลย ตีป้อมจ้า ป้อมแตกแน่ๆรอบนี้ฝั่งตรงข้ามนะ เนี่ยแล้วก็อันติมันสามารถผลักศัตรูออกจากตัวเราได้ด้วยนะ มันดีตรงนี้แหละ
An ally has been defeated.
นี่แน่
Defeated an enemy. Ultimate.
จังหวะการชิ่งคือชอบมาก
Double kill.
เฮ้ยฝั่งตรงข้ามตายหมดเลยแต่คีปยังไม่มาครับตอนนี้
An enemy has
ยังไงดีวะ
defeated.
รอคีปก่อน
Are you lost, traveler?
แกก
Your team has destroyed a tower.
ฟิกแคกฟิกเฮ้ยจุกไปอยู่ในวงโดดของมันอีก ตายไหมแม่
An ally has been defeated.
ได้ตายเพิ่มไปอีกหนึ่งตัวเลยกลายเป็นตาย3ตัวแล้วครับ น้องลิงมา
ถูกโจมตี
เอาเวละ โดนลิงตบสงสัยคงจะแค้นนะ แต่ป้อมฝั่งตรงข้ามเหลือแค่2ป้อมเองนะ ต้องรีบจบครับไม่งั้นเดี๋ยวฝั่งตรงข้ามพลิกได้นะ อีกอย่างหนึ่งคือป่ากับเราอะเป็น mage เหมือนกันไง ถ้าฝั่งตรงข้ามออก ลูกแก้วกันเวทนะก็ เราก็จะ ทำ damage กับฝั่งตรงข้ามได้น้อยมากๆนะครับ
Life is all just a mirage.
เพราะฉะนั้นต้องรีบจบ อีลิงอยู่ในเนี่ยมันต้องมาแถวนี้แน่ๆเลย นี่ไง เรียบร้อย แก๊กนี่ ไปเลยลูกบอลชิ่งนะครับท่าสอง นี่นะชิ่งซะเลยแก๊กตายแน่ๆรอบนี้ <laughs> จะหนีไปไหนเรียบร้อยนะครับ ฝั่งตรงข้ามตายไป4ตัวนะเหลือตัวอะไรอะ เหลือแครี่เหรอฮายาเตะเหรอ ป้อมแตกแน่ๆต้องรีบตีป้อมครับ ไม่งั้นเดี๋ยวฝั่งตรงข้ามพลิกได้นะ อย่าไป ยืนอ่อยหรืออย่าไปยั่วโมโหครับจบได้รีบจบโอเค ชนะนะครับแรงขึ้นอีกแล้วนะ ดีแล้วล่ะดีกว่ามันลงนะครับ Victory ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าใครจะได้ MVP สำหรับเกมนี้ไปนะครับ แต่ที่แน่ๆดาวขึ้นอีกหนึ่งดวงจ้า Diamond 3 นะครับ happy จังเลยอะ <laughs> ปกติดาวร่วงไงนะเฮ้ยได้ MVP ครั้งที่ 486 นะครับ เอ้า เนี่ยเป็นแบบนี้อีกแล้วครับ คือเกมมันจะไม่ให้เราร่วมยินดีกับเพื่อนหน่อยเลย <laughs> แบบว่าไปกดไลค์ให้เพื่อนในทีมอะไรอย่างเงี้ยนะ เนี่ยแล้วมันก็เด้งเนี่ยเด้งออกอีกแล้ว ยังไม่ได้กดไลค์ให้กันเลยอะ โธ่